สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องกินเที่ยว ชาแนล อีกเนาะ อันนี้ก็บ่ทันได้อาบน้ำ แต่ว่าล้างหน้าแล้ว มื้อนี้เฮาก็สิไปทำการทำบุญปล่อยปลา ปล่อยปลาดุกห้าตัวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิเอาบุญมาฝาก ปล่อยปลาห้าตัวก่อนสิไปทำภารกิจตามที่เว้าไว้เนาะ เฮาก็ไปซื้อปลาอยู่ตลาดสด อยู่ตลาดสดเป็นปลาดุกห้าตัวเนาะ แล้วเฮาก็สิไปปล่อยปลาอยู่บึงใกล้น้ำเฮานี่เลยเด้อจ้า เฮาก็ไปเบิ่งนำกันเนาะ ไปเบิ่งกันเลยเด้อจ้า เดี๋ยวเบิ่งก่อนจ้า ขอเลือกเบิ่งว่าอันนี้ตัวใหญ่โพด แต่ว่าสิเอาตัวน้อยๆ อันนี้เฮาก็มาตลาด เฮาก็มาเบิ่งเลยนะจ๊ะว่าเฮาสิเอาปลาดุกไปปล่อย เอาประมาณห้าตัว เอาปลาดุกแน่จ้า ปลาดุก เอาปลาดุกหน่อย มีตัวน้อยบ่ยาย ตัวน้อยมีบ่
ตัวน้อย
ตัวน้อยๆ อะ
ซ้ำนี่แหละ เลือกเอาได้ซ้ำนี่แหละ
เฮามาถ่าเอาปลาดุกแล้วเฮาก็ไปปล่อยกันเลยเด้อจ้ะ นี่เฮาก็ได้ปลาดุกแล้วเด้อ เฮาก็สิเอาไปปล่อย นี่ๆ ตลาดบ้าน แบบบ้านนอกบ้านนอกเลย จักบาทยาย
38 32
32 บาทเนาะ แล้วเฮาก็ขับรถไปปล่อยกันอยู่น้ำเลยเด้อจ้ะ ไปตามเบิ่งกันเลย สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาก็มาฮอดหม่องปล่อยปลาแล้วเนาะ นี่หม่องน้ำที่เฮาสิมาปล่อยก็เป็นหาดชะแวบใกล้บ้าน บรรยากาศรอบๆ ก็สิเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้อง จั่งซี้เลย ก็สิลมแหน่จักหน่อย บรรยากาศดีหลายๆ พุ้น ทางไปพุ้นก็สิเป็นหม่องออกกำลังกาย หม่องแล่นแหน่พี่น้อง เฮาก็มาทำการปล่อยปลากันเลยเด้อจ้า ไปเลย ไปแล้ว ไปแล้ว ห้าตัวเด้อพี่น้องเด้อ ได้บุญนำกันเด้อ ไปแล้วเด้อ โอ้ย ปลาดุกข่อยเนาะ ไปแล้ว จั่งใดเฮาก็ขอจบคลิปในเพียงส่ำนี้เด้อจ้า เฮาก็ขอปิดคลิปในเพียงมื้อนี้ เพราะว่าเฮาก็ได้มาทำภารกิจสำเร็จเรียบร้อย ขอได้อนุโมทนาได้บุญนำกันร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ